PITBULL BUZZBAIT by ANLURE ตัวแพ็กเกจเลือกใช้ background กราฟิกรูปโลโก้ของทางค่ายพิทบูพร้อมชื่อสินค้า มันมีความพิเศษนะครับ สีของตัวแพ็กเกจจะเปลี่ยนไปตามสีของตัว body ของสินค้า และด้านหลังเป็นรายละเอียดการติดต่อกับทางค่าย PITBULL BUZZBAIT ถูกจัดอยู่ในประเภทเหยื่อผิวน้ำ action ที่ได้ออกมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเสียงจากใบพัด สเปคขนาดความยาวโดยรวม 12.5 เซนติเมตรน้ำหนักถูกเซตไว้ที่ 20 กรัม โครงสร้างลวดสแตนเลสความหนา 1.4 มิลลิเมตรใบพัดเดลต้าวัสดุอลูมิเนียมเกรดนำเข้าให้โทนเสียงที่ใสกว่าและดังกว่าอลูมิเนียมทั่วไป พร้อมการทำสีโทนสีทองโดดเด่นสะดุดตา ลูกปัดที่ใช้ในการประกอบใบพัดวัสดุสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมตลอดการใช้งาน ตัว body หลอมตะกั่วเข้ากับโครงลวดและทำสีงานคุณภาพสำหรับ buzzbait พิทบูมาในรูปแบบระบบข้อแข็งที่ต้องบอกเลยนะครับว่าแข็งโป๊กปิดท้ายด้วยเพชฌฆาตตะขอเบ็ดทางเดียวขนาด 6O แข็งและคมมากๆ buzzbait พิทบูเหมาะสำหรับปลาล่าเหยื่อทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นช่อนชะโดกระสูบโดยเฉพาะหมายธรรมชาติอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนต่างๆ นี่ทางของเขาเลยครับ ทั้งหมดที่ว่ามานั้นมีให้บริการแล้วในร้านค้าสหายฟิชชิ่ง